พี่อย่าหัวได้ไหม
อืม
โอ้ย ลงก่อนผมนะเนี่ย
ไม่มีตัวไม่มีตัว
ตัวอะไร
ตัวเงินตัวทองรู้จักเปล่า
จากโซเชียลบ้านผมอ่ะ
เออ เออนั่นแหละเหมือนกันแหละ
พี่
เออได้แล้ว
พี่อยากได้เลยพี่พูดทำไมเดี๋ยวผมหาให้
เอามาเอามาเอามาจะกินแกงอะไรบอกพี่น้องเดี๋ยวพี่ทำให้กิน
ผมไม่อยากครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะแกงเหี้ยให้กินครับ
อยากกินว่าอยากกินเอามาจับมาเดี๋ยวแกงให้กิน
ไม่ไม่ครับ
เออ
อ๋อไหนว่าไม่มีคนไง
บอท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 
บอดบอดบอดเอาเลยเอาเลย
ยังหา snipe ไม่เจอเลยอ่ะ
ข้าก็หาท่านไม่เจอ ท่านทำนี้
เหนื่อย
อย่าไปสนใจอะไรมากกองแป้งกองแก๊ง เฮฮากันไป
หรืออยากให้ผมหัวตอนเล่นเกมเลยนาย ให้มันเฮฮาเลย เอาแบบ หัวลั่นบ้านเลย
หัวเราะหรอหัวเราะ
นี่ขี่สเก็ตบนน้ำก็ได้นะเนี่ย ดีนะ
ทีนี้นี่หาสไนไม่เจอเนี่ย
อืม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเอาแลมโบมารับครับ คันสีดำเอ้า
ออกมาตรงนั้น
ใครว่าเอา กำลังจะวิ่งไปเอา เดี๋ยวอย่างนี้ โดนเบิร์ดกระโดด
โอ้ยไม่เจอสไนเลย
ผมไม่มีอะไรผมมีแต่หมวกกันหมวกกันน็อก
โอ้
นาย นายโหดเปล่า นายเล่นฟิ เล่นพับจีโหดเปล่านาย Free Fire พับจี Free Fire Free Fire นายเล่นโหดเปล่า
Free Fire ยิงจำสลับกันเลย
ใช่ของผมอ่ะ ผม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 ไม่เล่นเก่งครับ
พี่ก็ไม่ได้เล่นเก่งเล่นเกม
เก่งที่ไหนก็ลงมายิงบอทนี่ไม่เห็นนะ
อาร์ โอ วี ผมโหดอยู่แล้ว เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ตีเล่นครับนาย นายอายุกี่ปีแล้วนาย พูดเหมือนผู้ใหญ่เลย เดี๋ยวผมไปเอารถกระบะมารับนะนาย
พี่นันเจอสไนยังพี่
ยัง ไม่เป็นไร
ผมก็วิ่งหาอยู่นะไม่เจอเลยสักอันเนี่ย
<laughs> มันเวลาทำเฟซมันจะไม่ให้เราหรอก
ที่เวลาบอทเยอะๆนี่ไม่อยากจะเจอสไน
ฆ่าฆ่าผม ฆ่าฆ่าทีมเราเลยไปหาแถวบุเขาอะ
อัพเกาะไหมมี อัพเกาะตรงนี้
อัพเลยพี่อัพเลย
เกาะสองเองอะเสียดาย
ผมก็ก่อสองเหมือนกัน
ผมก็เกาะหนึ่งเหมือนกันน่ะ
นี่ไม่เจอจริงเนี่ยสมัย
นายทางไหนเดี๋ยวผมไปรับ ไปขุดดินเหรอ
โอ้ยสมัยมันหายากแท้เนาะ
<laughs> ช่างมัน
สงสัยว่าเดี๋ยวต้องเปิดอีกเครื่องแล้วเนี่ย นะ
เปิดทำไมนาย นายใช่ไหมที่หัวฟูฟูนั่นน่ะผู้หญิงหัวฟูฟู
เอ๊ะถ้าเป็นบอททำไมยี่สิบเก้าตัวไม่ลดเลยนะหรือมันเป็นบอททั้งหมด ไม่ยิงกันเอง
ไม่รู้พี่มันก็น่าจะมีคนปนด้วยแหละพี่
มี เอ็ม ซี เอ หนึ่ง คนยิง
อาจจะมีแบบว่าไม่ได้ไม่ใช่สายเติมด้วยแหละพี่
อ่าฮะ
ที่
ยังไงกันอ่ะ
เอ๊ะตั้มยิงอะไร
ใครยิงรถกูเนาะ ไอ้พวกเปรต ผมอ่ะ
ขับบ้าบออย่าขับรถไปขับไกลๆครับ ขับฟาร์มของผมไม่ว่านะอย่าขับตามผมไม่ได้ยิน
เฮ้ยไอ้ดอกตกไปวะ เฮ้ย AWM AWM มันคือสไนใช่ป่ะ
ใช่พี่สไนป์ เล่นเลยพี่บอทเยอะอย่างเงี้ย
เอาหยิบผิดอีกแล้ว
เด็กเปียก
วงน่าจะอยู่ฝั่งนู้นแหละ ไม่น่าอยู่ฝั่งนี้
AWM ถ้าเราไม่ใส่ปลายปืนนี่มันจะไอ้นี่มา
แรงพี่ damage แรงอยู่
มีเกาะด้วยสามใน
แรงกว่าคาเยอะพี่ครึ่งต่อครึ่งเลยอะ อย่างน้อยเข้าตัวมันก็ร้อยห้าสิบอะพี่
ครับ สิบสามตัวทักแป๊บเดียว
ทำแป๊บเดียว
อดบอทเลย
หายวูบไปครึ่งแมป
มึงฆ่าบอทเราตายหมดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ทันเล่นละมั้งพี่ในเอดับเนี่ย
<laughs>
โอ้โหไงเต็มเลยคน
คนหรือบอท
คน
ตรงไหนปลา
คน โน่นตรงไป ตายไปหนึ่ง
โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
นายมาช่วยผมหน่อย โอ้ย
มีข้างๆด้วย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งรถรถ
วิ่งไม่ได้
ขับไปก็ล่วงเลยสอง แตกสอง โอ้มันเยอะจังนะตรงเนี้ย คนคนบอทเหรอ หรือคนอย่างเดียว
มันม่วนจริง
อ๋อเจอละ
อีกตัวนึงพี่อยู่ที่เดิมมาแหละไอ้หลังกองฟาง กำลังเก็บของอยู่มั้ง
โอ้โหไม่โดน
เนี่ยถ้ามาฝั่งผมนี่เห็นเห็นเลยอ่ะ เห็นหัวโป๊ะเลยเนี่ย โอ้ยเจ็บหนักพี่เจ็บหนักแล้วเจ็บหนักแล้ว ตั้งไอวอลแล้ว เปิดแล้วพี่ไอวอลเปิดแล้ว
โอ้ยยิงไม่โดน
<laughs> เลยพี่พี่พี่ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ มือไวใจนิ่งพี่
โอ้ร้อยห้าสิบ
ใช่พี่
เฮ้ยยิงอะไรวะร้อยสามร้อยกว่าแล้วมันไม่โดนมันอะ เจอบั๊กอีกอะ
เอาไอ้หมู เฟอร์รารี่ระวัง หลบด้วย
เข้ามาไม่ได้
มันไม่มีทางออกมันไม่มีทางเข้านั่นไงนั่นไง
เดี๋ยวระวังอยู่นะ
มาทางผมละ ระเบิดระเบิดไปสิ
เข้าหัว เอเคมันหีบบอกเลยน้อง
ตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
เหลือสองคนนี้ โอ้ยเรสโซนนี่หว่า
มาดูนะ
ติดไอสัตว์ติดติด
ที่ไหน
ไม่รู้ปล่อยให้เพื่อนโจ้ไปก่อน
มันขึ้นเป้าหลอกแล้วเปล่าเนี่ยมันทำไมยิงแล้วมันก็มีตัวเลขแต่มันไม่เจอคนอ่ะ
บั๊กพี่บางทีมันติดบั๊กอย่างนั้นแหละ
โอ้ว่าแล้วทำไมผมยิงหลายทีแล้วนึกว่าโดนตัวไม่โดนเลย
บางทีมันติดบั๊ก เนี่ยเดี๋ยวผมจะสมัครตัวใหม่แล้วก็เปิดห้องเนี่ย ยิงบอทเนี่ยขับรถชนด้วย <laughs> มันจะได้ไว
เออก็ดีนะ
ๆวันนี้มีแรงไม่ลดนู่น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 อยู่ตรงหน้าจาก นู่นนะพี่ ต้นไม้ต้นไม้
ต้นไม้
ต้นไม้ข้างหน้าร้อยยี่พี่
มันไปเยอะ
เล็งเลยนี่เนี่ยเนี่ยต้นไม้เนี่ยเนี่ยฝั่งผมเนี่ยร้อยยี่เนี่ย
เอ๊ะมันหลุด
ต้นไม้หน้าหินนะพี่
เห็นแล้วแต่มันหลุดสายตา
ยิงเลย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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่นั่นข้างหน้าเนี่ย
ต้นไม้รอยยี่เหรอ
ใช่พี่ร้อยยี่ นี่นี่ฝั่งนี้พี่ นี่นี่นี่ตรงเสาไฟ อยู่ตรงเสาไฟละเสาไฟกลางอ่ะ
ยิงเลยพี่นัน พี่นันไปยิงหรือยิงนะ
เสาไฟ
ใช่พี่ไอเสาเนี่ยเสาไฟต้นเดียวเนี่ยต้นกลางอ่ะ
มันมันแอบอยู่ใช่ป่ะมันแอบอยู่ใช่ป่ะ
ใช่พี่แอบอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแล้วกัน
แต่อีกตัวอยู่ไหนกันละ
มองผม
นี่นี่วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาบ้านไม้แล้วพี่
ช่วยผมหน่อย
เจอละเจอละ
ยิงเลยพี่นัน
ครับ
วิ่งมาบ้านไม้เล็กละ
เจอละเจอละ
พี่มามาข้างผมหน่อย
พี่นันอยู่ในบ้านไม้นะ
ครับครับเดี๋ยวสไนด์ใกล้ๆแล้วกัน
พี่นันมันอยู่ในบ้านไม้จะสบายใกล้ได้หรอ
ชาร์จเลยก็ได้พี่อย่างนั้นน่ะ เอาเอาใกล้ขนาดนั้นเลยนะพี่นัน
ได้เลยไหม
นี่นี่นี่อยู่ข้างหลังพี่หลังบ้านหลังบ้าน มันวิ่งไปหาพี่นันแล้วมั้งเนี่ย ไอ้ยะ
โอ้
<laughs> ระยะระยะแล้วก็ยิงได้
ต้องระยะนี้เท่านั้น
<laughs>
โอ้ ดีนะปลาใจดี
ระยะเถอะ
อันนั้นผมว่ามันก็ใกล้ไปนะ
คุณสไน